สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุภูสุขคนครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับ ขณะนี้ทีมงานเฮาก็มาถึงที่นวนครนะครับ สถานที่เด่นมือแรงของแพรวพราว แสงทองผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ นี่ครับทีมงานเฮา มาหอดจอดถึงมาหอดประมาณสามทุ่มครับเมื่อคืนนี้ครับ แล้วก็มีคอนเสิร์ตอยู่นี่อยู่ครับนี่เขาเก็บของผึ่งแล้วครับ เก็บของผึ่งแล้วออกไปครับนี่ทีมงานเฮาก็สีลุยงานต่อครับผม นี่ครับ มันนี้คือสีเดียวเร็วอยู่หรอกครับเพราะว่า นะครับสถานที่กว้างขวางครับผมโอ้ยแบบกว้างเลยครับ ที่นี่ครับนวนครนะครับ งานมื้อสุดท้ายพอดีครับมื้อนี้ปิดท้ายด้วยแพรวพราว แสงทองผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ครับ อ่าเมื่อคืนนี้คอนเสิร์ต ยังบูครับผมกับบ่ได้มาเบิ่งครับแต่ก็บอกเขาว่าคนหลายเต็มเลยครับนี่ครับ อ่ามื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายเนาะครับเนาะวันที่ เก่าเนาะครับเนาะเริ่มงานเริ่มแต่วันที่ยี่สิบเก้าพุ่นครับฮอดวันที่เก้าเนาะ สิบวันสิบคืนครับวันนี้ตบท้ายด้วยแพรวพราว แสงทองผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์วันสุดท้ายครับ นะครับ บรรยากาศเป็นครึมๆอยู่ครับมื้อนี้โอ้ยฝนจะตกแล้วครับเด้อฝนนะครับบรรยากาศฟ้ามืดฟ้าครึม เมื่อคืนนี้ฝนตก ประมาณ ช่วงหาหกโมงแลงนี่แหละครับนั่นก็เลยแต่ว่าเขาก็เรียนได้ตอนทุ่มสองทุ่มกับหยุดนะครับเขาก็เรียนครับ นี่ครับ แต่ตอนนี้พร้อมบ่เฮาจ้าทีมงานเฮาพร้อม
พร้อมแล้วครับ
ไปไปเลยเลยเลยติล่ะเฮ็ดติล่ะ อ้าว
หาทีมงานอยู่
โอ้ไม่ต้องทารอเฮ็ดก่อนโนดโอ้ยฝ่าเฮา ฝ่าเฮ็ดฝ่าได้อฝ่านอนฝ่าพักผ่อน พวกนี้ก็เก็บของเดินทางกลับบ้าน หนึ่งวัน นะครับอาจารย์ขาวอาจารย์แบงค์พรว่าอาจารย์ขาวไปเฮา เออ ไปไปนี่ครับ สถานที่โอ้ยกว้างขวางครับคน ได้เป็นหมื่นผลครับนี่ปิดวิกครับงาน วิกครับวันนี้อยู่ที่นวนคร จังหวัดปทุมธานีครับผม เก็บงานมาจอดจอดถึงครับทีมงานเรามาสามคันครับ คันที่สี่ก็เป็นจอ แอล อี ดี ยังไม่มาไม่ถึงครับอ่า นี่ครับ ทีมงานห่อพร้อมนะครับแต่ว่าบางคนก็ไป ซื้ออาหารการกินบางคนก็อ้าวลุยรถขนขนติดเป็ดแล้วก่อนอ้าว จ้าขาว เฮ็ดรถเฮ็ดรถเฮ็ดถา เฮ็ดถาดีกว่าถาเฮ็ดเด้ ไม่ต้องไปถากันหรอกหิวข้าวก็จะไม่กินอ้าวเฮ็ดย่ามว่างเขาก็เฮ็ดไปก่อน หิวข้าวก็จะไม่ซื้อ เอาจานแม็กเร็วเร็วจานแม็ก อ้าวเจ้ารถติดเป็ดแล้วก่อนเฮา เอา อ่าเฮ็ดถารถดีกว่าถาเฮ็ด หิวข้าวก็จะไม่กินจะไม่ซื้อ มองเก้านะครับ พร้อมแล้วทีมงานเฮาสุผู้สุคน พร้อมทั้งกายทั้งใจ มาแรงพบพอกันนะครับเด้อทาง เอฟ ซี ไก่ไก่กรุงเทพรังสิต ห้องต่างๆนะครับตลาดไทยนะครับ มาเลยครับเด้อคืนนี้คืนสุดท้ายครับ ที่งาน นวนครโปรครั้งที่สี่ครับนี่ครับงานจัดแบบนี้งานยิ่งใหญ่ครับจัดมาแต่สี่เทื่อแล้วครับสี่ปีแล้วครับ งาน สินค้า หลายๆนะครับมีของเด่นมี ชิงช้าสวรรค์ หลายๆอย่างครับอ่า วันนี้เป็นวันสุดท้าย ปิดท้ายท้ายสุดด้วยแพรวพราวแสงทองผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ รับรองมาคนเต็มวิกแน่นอนครับมาแน่ครับเพราะว่าเป็นมือสุดท้ายแล้วอ่า ใครพลาดงานนี้กับพนปีหน้าพนเขาเริ่มจัดใหม่ อ้าวไปไปขนของ อ้าว ไม่ไปขนของเลยบาทนี่ทาไปบ่ต้องไปทาเขาพอไปกินเขาเขาเฮ็ดก่อนโดด มาอาจารย์ขาวป้าป้าพักที่งานเฮ็ดติล่ะ พาเขาเฮ็ดเนี่ยอาจารย์ขาว ยังรอไปแล้วมา เสียเวลาถิ่มมาซื้อดิ น้ำหิวก็จะไปซื้อเขามากินไป ยังถ่ายคลิปไปซื้อได้นี่
เตือนแล้วบ่
ไปไปแม็กแม็ก ไปไป
อัดเตือนบ่
ไปหิวเขาก็จะไม่กินปะ
มันเป็น
โอ้ยไปไปไปถ่าเขาโลจะไปถ่าเขาถ่าเขาเขาก็มากินเขาเขาซื้อเขามาเขามานั่งกินที่เก่าตัว เขาสั่งกันไปซื้อเขามากินท่าน โอ้ยไปฝ้าแล้วบ่ท่านเด้ ครับ เจ้าทีมงานฝ้าวเฮ็ดซื่อๆหรอกครับมันสิได้เขาเฮ็ดแล้วมันก็แล้วเนาะครับเนาะตื่นเช้าได้เบียกหลายตื่นสายได้เบียกหน่อยครับ ฝ้าวแล้วฝ้าวนอนพักผ่อนครับ เฮ็ดระบบไฟแสงสีเสียงให้มันเรียบร้อยก่อน สี่ห้าโมงแลงเปิดทำการแสดงเลยครับอ่านี่ครับ ถ้ามื้อนี้คงสิแล้วง่ายหรอกครับรถพื้นที่เฮากว้างขวางรถถอยได้สบายได้บ่ต้องได้แบกได้หาม รถถอย ส่งของได้สบายเลยครับ ครับ ที่ว่าเฮา ช่างสิเจ้า ครับ งานเรากำลังลงเวทีแล้วครับผม อีกสักพัก กำลังลงเวทีแล้ว เดี๋ยวพาทีมงาน รับประทานอาหารครับแถวนี้น่าอยากน่ากินก็หาซื้อง่ายครับ เซเว่นก็มีตลาดก็มีครับนวนคร นี่ครับสถานที่ ลงของพวกเราวันนี้ สุดยอดครับสถานที่ครับกว้างขวางที่สุดเลย โอ้ผมครับว้าว นวนครนี่มาลงย่ำไรคนก็หลายตลอดครับเพราะว่ามันเป็น ครับเป็นหอพัก หอพักของเช่า ของพนักงานหลายๆโรงงานบริษัทหลายๆครับอยู่ทั้งนวนครนี่โอ้ยหลายครับ คน จัดงานแนวนี้ เต็มครับ นะครับเวทีมีสองเวทีครับเวทีหนึ่งก็เป็นเวทีลานเบียร์โดยเฉพาะเลย ของนี้ก็เป็นของคอนเสิร์ตครับ แต่ละมือแต่ละมือ มาลง อ่า จานขาวพาทิ้งมันเฮ็ดเหรอ เริ่มแล้วครับเริ่มแล้วทีมงานเราพร้อม ทำการแสดงแล้ว ทำการแสดงลงเวทีครับผมนี่ครับลงลงแล้วครับ ลงไปเรื่อยๆครับ ช่วงช่วงเช้าๆเลยครับมันดีครับพอแดดมากก็ร้อนอ่า พอลงไปแต่ช่วงนี้แดดมากเขาก็พักผ่อนเนาะครับเนาะ ร้อนเขาก็ พักผ่อน อ้าว ไฟบัตรไปอย่างไฟบัตรโอ้โชเฟอร์เฮา นี่ครับ มื้อนี้ทำการแสดงอยู่นี่แล้ว แล้วก็ เก็บของแล้วเดินทางกลับบ้านครับ ไปพักหนึ่งวันครับวันที่สิบวันที่สิบเอ็ดก็ จังสิเดินทางตอนกลางคืนครับเดินทางไปที่ จังหวัดสกลนครเนาะครับเนาะแต่ว่าสถานที่เฮาบ่ทันเอา หัวหน้าแพ้วยังบ่ทันแจ้งมาบอกแต่ว่าสกลนครวันที่สิบสองนะครับ สิบสี่เราก็กลับมาไลฟ์สดที่ ยโสธรเหมือนเดิมครับแล้วก็วันที่สิบห้าเราก็กลับไปเล่นที่อุดรธานีนะครับ ช็อตนี้คงจะเป็นงานช็อตสุดท้ายแล้วมั้งครับเบิดออกมางานเจ้าภาพครับ อ่าขอ จะได้ก็ให้มีมีเขาไม่อีกแล้วครับเด้อพอได้มีการมีงานนะครับ ครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับเด้อที่รับชมคลิปนี้ครับ คลิปนี้คงเอาไว้ซ้ำนี้ครับไปทำงานซอยทีมงานครับสวัสดีครับ